สวัสดี Radio Network Thailand ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมแอดมินนิวนะฮะ ก็วันนี้จะมาพูดถึง trick แล้วกันนะครับ มันเรียกว่า trick แล้วกันนะครับ เดี๋ยวบอกว่ามันเป็นอะไรยุ่งยากเลยนะครับ มันเป็นแค่ trick ในการทำให้เจ้าแอปพลิเคชัน Zello ที่อยู่บน POC ของทุกคนนะครับ สามารถที่จะดับจอนะครับ แล้วก็กดคีย์ได้ ถามว่าทุกคนอาจจะบอกว่าอ้าวปกติมันก็ดับจอกดคีย์ได้ แต่จอมันติด ถูกไหมครับ แต่จอมันติดขึ้นมา อย่างเงี้ย นะครับ ซึ่งเนี่ยสมมติดับจออยู่นะครับ แล้วกด จอมันติดนะครับ อันนี้คือปกติของ Zello เพราะว่าต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ ผมจะอธิบายวิธี ให้ทุกคนเข้าใจก่อนว่าไอ้ Zello เนี่ย เมื่อ screen off นะครับ แล้วมีการ Active Key เข้าไป นะครับ มันจะทำการ Wake up Screen ขึ้นมาเพื่อให้แอปพลิเคชันของมันเนี่ยทำงานอยู่บน Front End นะครับ คือด้านหน้านะครับต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะครับ คราวนี้เมื่อก่อนเนี่ยเราก็ใช้วิธีการหลอกโปรแกรมนะครับโดยการกด ไข่ปลาเนาะแล้วก็กดตัวเลือกจำได้ไหมครับ แล้วก็ปิดจอ แล้วเราก็กดคีย์นะครับ แต่ปัจจุบันต้องบอกว่าวิธีการนี้นะครับ เห็นไหมวิธีการนี้มันไม่ได้แล้วนะครับ นี่มันไม่ได้แล้วนะครับ ที่ผมต้องกดสองทีผมไม่ถนัดนะ มันไม่ได้แล้วนะครับเนี่ย ดูอีกทีนะนี่นะครับ กดนะครับ แล้วกด มันไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า Zello เนี่ยมันมีการแก้บั๊กตรงนั้นไปแล้วนะครับ หลังจากเวอร์ชันเนี่ย เข้าใจว่าตั้งแต่ 3.7 3.9 อะไรประมาณนั้นขึ้นมานะครับ จนมาถึง 4.0 เนี่ยนะครับ มันแก้ไขไปแล้วนะครับ แต่เมื่อเขาแก้ไขบั๊กเขาก็ใส่ วิธีทำให้มันสามารถดับจอกดคีย์ได้ เพียงแต่วิธีการนี้นะครับ ผมคิดว่า Zello เขาไม่ได้บอกให้ทุกคนทราบ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าไม่ได้มีการประกาศเรื่องของ ฟีเจอร์ตรงนี้นะครับ วิธีการมันง่ายๆมากนะครับ เมื่อคุณใช้เครื่อง POC นะครับนี่นะครับ กดเข้าไปในตัวเลือกนะครับ คุณเลือก ปุ่มกดเพื่อพูดนะครับ ผมใช้เป็นภาษาไทยเนาะ เห็นไหม เห็นไหมครับ เห็นไหมคุณจะเห็นคีย์สองอันนะครับ คีย์ที่เป็นรูปล็อกกุญแจตรงนี้นะครับพวกคุณนี้ก่อนนะครับ คีย์ที่เป็นรูปล็อกกุญแจตรงนี้ มันจะเป็นคีย์ที่มีมาพร้อมเลขรหัสของคีย์นะครับ เป็นเลขรหัสของคีย์โค้ดตัวนี้นะครับ คีย์นี้นะครับ คุณห้ามลบทิ้งนะครับ ให้คุณ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมมันจะมีอีกคีย์หนึ่งครับ ที่ไม่มีตัวเลขโค้ดนะครับ แล้วมันจะมีเครื่องหมายติ๊กถูกอยู่ตรงนี้นะครับ คุณเอาติ๊กถูกออกครับ แล้วคุณก็ back ออกไปนะครับ back ออกไปนะครับ back ออกไปนะครับ ลองดูนะครับ ดับจอกดคีย์ แค่นี้เองครับ แค่นี้เองสำหรับเจ้า คีย์นะครับ โดยการปิด permission ในการทำให้มัน screen on นะครับ ก็คือพูดง่ายๆคือปิดออกไปเพื่อให้มันทำงานอยู่บนเบื้องหลังนั่นเอง นี่ครับ โอเค อันเนี้ย ผมสอน trick แล้วกันนะ ผมสอน trick อย่างนี้ว่าหลายคนอาจจะเจอปัญหาอย่างนี้นะครับว่าเมื่อจะเอา Zello ไปใช้กับแอปอื่นๆนะครับผมพูดนี้แล้วกัน เดิมเนี่ย นะครับดูนะ เดิมเนี่ยไอ้เจ้าแอปพลิเคชัน Zello เนี่ยไม่ว่าคุณอยู่ในหน้าจอไหนหรือโปรแกรมไหนก็ตามเมื่อคุณกดคีย์นะครับ มันจะเด้งขึ้นมา ถูกไหมครับทำให้คุณไม่สามารถใช้คีย์ permission ตัวอื่นได้นะครับ คราวนี้ trick มันมีนิดเดียวครับ มันมีอยู่แค่นิดเดียว คุณก็คือ คุณกลับไปที่หน้าปุ่มกดตรงนี้นะครับ คุณจะเห็นปุ่มกดที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ คือปุ่มตัวเดียวกันนี่นะครับ ที่ไม่มี key code นะ ที่ไม่มี key code คุณดูดีนะครับ มันไม่มี key code นะครับ ให้คุณลบออกนะครับ เนี่ยแค่นี้นะครับ เมื่อคุณ back ออกไป back ออกไปนะครับ back ออกไปนะครับ เดี๋ยวนะ ผมหลุดช่องสแกนนะครับ อ่ะนี่นะครับ เมื่อคุณ back ออกไปอยู่หน้า home นะครับ คุณก็จะกดไม่ได้แล้วนะครับ เห็นไหม Key permission key auto มันก็จะหายไปครับ เนี่ยแค่นี้คุณก็เอาไปใช้กับแอปอื่นได้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ นี่กดไม่ได้ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ วิธีการที่จะทำให้ key auto มันกลับมาทำงานอีกรอบนะครับ ง่ายนิดเดียวครับ คุณกลับเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Zello นะครับ คุณไปที่ตัวเลือกนะครับ แล้วคุณก็ไปที่ปุ่มกดนะครับ ปุ่มกดเพื่อพูดนะครับ แล้วคุณก็กดบวก แล้วคุณก็ add key เห็นไหมครับ มันจะตัดกลับมาปุ๊บ แล้วคุณก็กลับไปดูนะครับ ปุ่มกดเพื่อพูด ก็จะมี permission ปุ่มกดตัวที่ผมบอกเนี่ยกลับเข้ามานะครับ เห็นไหม อันนี้ไปลองดูนะครับ อยู่ด้านนี้นะครับ แค่นี้เองครับ นี่เลย นี่เลยนะครับ นี่คือ trick นะครับ ในการที่จะทำให้เจ้า Zello เนี่ย สามารถที่จะดับจอกดคีย์แล้วจอไม่ติดนะครับ หรือทำให้เปิดปิด permission ของ Key Auto เอาไว้ใช้ร่วมงานกับแอปอื่นๆ เช่นคุณอาจจะใช้ เครื่องผมอาจจะใช้คู่กับ TeamSpeak นะครับ ซึ่ง TeamSpeak เนี่ยในฝั่งของ TeamSpeak เนี่ยคุณไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เพราะ TeamSpeak เนี่ย permission key non auto อยู่แล้วนะครับ ถามว่าวิธีการดับจอนะครับแล้วกดคีย์โดยที่ไม่ทำให้จอเด้งขึ้นมาแบบที่ผมทดลองให้ดูเนี่ยนะครับ ใช้กับเครื่อง True ได้ไหมนะครับ ผมทดลองแล้วนะครับ ใช้กับเครื่อง True ได้นะครับ อันนี้คือ True Gen 1 นะครับนี่ True Gen 1 นะครับ อันนี้เป็นเครื่องที่ ได้รับไว้มาเพื่อ เอามา ทดสอบรีวิวนะครับ ก็เหมือนที่ผมเคยทำคลิปไปเมื่อสักปีกว่าๆที่แล้วหรือ 2 ปีที่แล้วนะครับ เรื่องของการทำให้ปิดเปิด ให้เปลี่ยนช่องบน Zello เอ้ยเปลี่ยนช่องบนลูกบิดเนี่ยของ Zello ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สามารถ Key Auto ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับสำหรับ True กับเครื่องทุกเครื่องนะครับ เท่าที่ผมลองมาเครื่องทุกเครื่องที่มีจอนะครับ เวอร์ชันปัจจุบันของ Zello สามารถที่จะปิดเปิด ฟังก์ชันพวกนี้ได้แล้วนะครับ ก็วันนี้เป็น 2 trick ง่ายๆแล้วกันนะครับกับสำหรับเจ้าแอปพลิเคชัน Zello บนเครื่อง PLC นะครับ Radio Network TH ยังคงอยู่กับทุกคนยังไม่ได้จากไปไหนนะครับ เพียงแต่ว่าช่วงที่ผ่านมาจะดูเงียบๆไปนะครับ เราก็ต้องการที่จะเปิดทางให้กับพี่ๆทุกคนที่มีความรู้ในโซเชียลมีเดียต่างๆ ผมก็อยากจะขอเป็นผู้รู้บ้างไอ้ขอเป็นผู้ตามบ้างนะครับ ก็ พอหยุดไปก็เลย เหงาๆนะครับคิดถึงเพื่อนๆนะยังคงกลับมา ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับอ้อ ที่สัญญากันไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ผมยังไม่ลืมนะครับนี่ครับ เครื่องตัวนี้นะครับ S Talk จอบนนะครับ นี่นะครับ เป็นจอบนนะครับเนี่ยนี่ เครื่องนี้ ผมได้รับมาจาก บริษัท CCM นะครับ ในการทดสอบนะครับ ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า แรกๆ เฉยๆ ใช้ไปใช้มาพอรู้เทคนิค รู้ฟังก์ชันลับบางอย่างของมันแล้วจะบอกว่า โคตรดีนะครับ นี่จอบน เสียงดัง S Talk S Talk นี่ S Talk S Talk นะครับ คลิปหน้าเจอกันกับ S Talk นะฮะ ฝากไว้ด้วยเลย Radio Thailand กด sub กดกระดิ่ง แจ้งเตือน ฝากแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ